นะคะวันก็
แอดมินแนนค่ะ
ค่ะ มาพบกับช่วง Kongju Live นะคะอ่าทุกหกโมงเย็นทุกวันนะคะ พร้อมโปรปังๆหลังจบไลฟ์นะคะ บอกเลยว่าสิทธิพิเศษแบบนี้มีแค่ในไลฟ์เท่านั้นนะคะ
ใครที่เข้ามาทักทายนะคะ สามารถพูดคุยกันได้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โลกรู้ว่า Kongju Clinic มีโปรปังขนาดไหนเฮ้ ทั้งเพจ Facebook นะคะ YouTube TikTok นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดริปวิตามินผิวนะคะ
ช้าๆช้าๆ
ตอนนี้เพื่อนๆเข้ามากันหรือยังคะ
เข้ามากดหนึ่งให้หน่อยค่ะ
เข้ามากันหรือยังเอ่ย ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตื่นเต้น มีคนเข้ามายังคะ
เข้ามาแล้วมีคนกดหนึ่งแล้วครับ
โอเค
เอาเลยไหม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดริปวิตามินผิวนะคะอ่าข้อดีของการดริปวิตามินผิวนะคะ จะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ลดการเกิดเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ การกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ บรรเทาอาการอ่าไข้หวัดนะคะ โรคโรคภูมิแพ้ค่ะค่ะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยดูเปล่งปลั่งร่างกายสดชื่น ลดการอ่อนเพลียนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวค่ะ
ส่วนใครที่เหมาะกับการดริปวิตามินผิวนะคะ ก็คือคนที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายค่ะ และก็สภาพผิวอย่างเร่งด่วนเนาะ คนที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะคะ ไม่สดชื่นนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ไม่ไม่มีเวลาทาครีมนะคะ และต้องการต้องการเห็นผลที่ไวนะคะ ก็จะเป็นการดริปวิตามินผิวช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็คนที่มีผิวคล้ำเสียไม่สดใส ผิวแห้งกร้านค่ะ ก็จะเหมาะกับการดริปวิตามินผิวของเราค่ะ
ค่ะสำหรับการดริปวิตามินผิวนะคะกี่ครั้งถึงจะเห็นผลนะคะ อยู่ที่ประมาณสามสัปดาห์นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพผิวและการดริปวิตามินของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าจะใช้การดริปวิตามินเนี่ยถี่ขนาดไหนนะคะ ในช่วงแรกอาจจะดริปสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะเมื่อผิวเริ่มมีสุขภาพผิวเนี่ยดีขึ้นแล้วนะคะ
ช้าๆช้าๆ
สามารถทิ้งช่วงได้สัปดาห์ละสองครั้ง หรือว่าเดือนละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์ที่ไว เห็นผลลัพธ์คงที่อะค่ะ ควรที่จะมาดริปวิตามินผิวเป็นประจำนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
อันนี้มีเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วหรือยังเอ่ย
มีแล้วมีคนทักมาถามคุณสากินาบุญยิ่ง
มีแล้วค่ะ
บอกว่าชอบการบริการของ kongju มากเลยค่ะ พนักงานดีทุกคน
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงอ่าคำถามนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ สามารถเอ่อคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ มีคำถามไหมคะ
มีคำถามไหมคะ
มีคนถามว่าการดริปวิตามินผิวอะค่ะจะทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นจริงไหมเอ่ย
ค่ะการดริปวิตามินผิวนะคะจะช่วยให้ผิวดูสดใสขึ้นจริงนะคะแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยตอนนี้อ่าถ้าใครอยากจะมีผิวที่สุขภาพดีออร่าแบบซุปตาเซเลบหรือเน็ตไอดอลอะค่ะเลือกวิธีที่เห็นผลได้เร็วนะคะอ่าจะทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยการดริปวิตามินซีผลจะค่อนข้างชัดเจนมากนะคะสามารถเปลี่ยนความ อ่าคล้ำเสียของผิวให้กลับมาแข็งแรงอ่ากลับมาใสเรียบเนียนในระยะเวลาอันสั้นได้นะคะ
เอแล้วการดริปวิตามินผิวอะค่ะจะเป็นอันตรายไหมเอ่ย
ไม่อันตรายเลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เนื่องจากตัวยาที่ดริปเป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ และมีวิตามินที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย แต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างมากสำหรับคนที่อยากดริปวิตามินผิวนะคะ ก็คือเอ่ออันตรายที่เกิดจากการไปฉีดวิตามินผิวที่ไม่ได้รับเอ่อที่ไม่ได้มาตรฐานใช่
มาตรฐานค่ะ
แต่ที่กองแต่ที่ Kongju Clinic ค่ะ ลูกค้าไว้ใจได้ชัวร์เพราะที่เรามีแพทย์ที่เชี่ยวชาญและใช้ยาได้รับมาตรฐานแน่นอนค่ะ
ค่ะใช้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะไว้ใจได้นะคะสบายใจได้เลยค่ะ
คุณสปีดโบ๊ทบอกว่าว่าเคยทำค่ะดีมากๆผิวใสค่ะ
อืมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากอาจะชวนเพื่อนๆหรือคุณลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามารับบริการที่ของ Kongju Clinic ของเรานะคะมีคำถามอีกไหมคะมีคำถามอีกไหมคะเพื่อนๆมองไม่เห็นเลยอ่ะ
สรุปอีกรอบ
ค่ะสสรุปเลยนะคะการดริปวิตามินผิวเนี่ยจะช่วยให้อ่าผิวเนี่ยที่จากการคล้ำเสียเนี่ยกลับมาสดใสเปล่งปลั่งผิวพรรณนุ่มนวลขึ้นได้นะคะหากลูกค้าเนี่ยค่ะเข้ามารับบริการอย่างต่อเนื่องนะคะการดริปอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะช่วยได้นะคะในตรงนี้นะคะ
อ่ามีคนทักมาบอกว่าอยากอยากผิวสวยแต่กลัวเข็มทำไงดีครับ
จริงๆไม่เจ็บเลยนะคะ คุณหมอของเรามือเบามาก เจ้าหน้าที่ของเรามือเบามากค่ะ ใช่ แล้วก็ปลอดภัยด้วย
อยากได้โปรคุ้มๆค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอช่วงท้ายนะคะ จะมีโปรคุ้มๆให้คุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ
ใช้เวลานานไหมคะในแต่ละอ่าในแต่ละครั้งในการดริป
ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แป๊บเดียวเลย
ต้องมีการดูแลตัวเองไหมคะถ้าแบบคนสนใจอยากจะดริปวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า จริงๆก็หลังจากที่เราดริปวิตามินเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ดูแลร่างกายของเราปกติเลยค่ะ มันก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้น และ เอ่อ และเห็นผลได้เร็วค่ะ
ตอนนี้มีคนดูสิบห้าคนนะคะ
โอเคค่ะ อยู่กันก่อนนะคะ สิบห้า คน ช่วงท้ายมีโปรเด็ดๆให้แน่นอนค่ะ
สรุปแต่ละตัวอีกทีหนึ่งครับ
อืม อะไรนะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือเราจะมาทวนอีกรอบนะคะ ว่าใครที่เหมาะกับการดริปวิตามินผิวนะคะ ก็คือ หนึ่ง คือคนที่ต้องการฟื้นฟูร่างกายและสภาพผิวอย่างเร่งด่วนค่ะ สอง คนที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะคะ สาม คนที่อยากทาครีม แต่ แต่ต้องการเห็นผลไว เห็นผลได้เร็ว ก็จะแนะนำเป็นการดริปวิตามินผิวของทางคลินิกเราค่ะ สี่ ก็คือคนที่มีผิวคล้ำเสียไม่สดใสและมีความแห้งกร้านนะคะ ก็จะดริปวิตามินผิวได้ค่ะ จะเห็นผลได้เร็วได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ใครที่มีปัญหาตรงนี้นะคะ เข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับช่วงนาทีทองของทุกคนนะคะ ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะ เฉพาะในไลฟ์เท่านี้เท่านั้นนะคะ ค่ะ ดริปวิตามินผิวรีนิว หนึ่งแถมหนึ่ง ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผิวมีออร่าแบบซุปเปอร์สตาร์ได้เลยค่ะ ใครสนใจพิมพ์ว่าสุดปังเข้ามาเลยค่ะ
แอดมินน่ารักจัง
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เข้ามาเจอกับแอดมินได้นะคะ ที่ Kongju Clinic นะคะ อ่า ใครสนใจโปรนะคะ พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ สุดปังเลยนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะ
มีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ พร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ
ดริปวิตามินผิวรีนิวนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ
มีคนพิมพ์มาแล้วครับสุดปัง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ปังแน่ๆค่ะ
เป็นคนผิวสีแทนค่ะอยากได้ผิวใสและผิวนุ่มลื่นนุ่มชื้นชุ่มชื้นควรใช้วิตามินโปรไหนดีคะ
เป็นวิตามินรีนิวได้เลยค่ะ โปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ในราคาสุดพิเศษ อยากให้ลองเข้ามาใช้บริการที่ Kongju Clinic ดูนะคะ
ใช่ค่ะ พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ สุดปังค่ะ โปรดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ
คุณหมอและเจ้าหน้าที่ของเราบริการดีมากๆเลยนะคะ อยากให้ลองเข้ามาใช้บริการนะ
kongju ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อ่าตรงก่อนถึงสี่แยกสุทธิสารค่ะ เอ่อออกจาก เอ็ม อาร์ ที นะคะ ทางออกสีก็เจอเลยค่ะ Kongju Clinic ค่ะ
ใช่ค่ะ เดินทางไม่ยากนะคะอ่าสำหรับทางคลินิกของเรานะคะ มีที่จอดรถรองรับที่กว้างขวางนะคะ ใครเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเอ่อไม่ต้องกลัวปัญหาว่าจะมีเอ่อที่จอดรถไม่เพียงพอนะคะอืม
ใช่ของเราก็คือมีสถานที่รองรับ มีห้องรับรองให้คุณลูกค้านั่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าไม่แออัดแล้วก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ
จะต้องประทับใจที่ Kongju Clinic มากๆเลยค่ะ
พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ สุดปังนะคะ ขอทวนโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบนะคะ โปรโมชั่นราคาพิเศษวันนี้เลยนะคะ ดริปวิตามินผิวรีนิวหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครอยากมีผิวที่กระจ่างใสออร่านะคะ พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ สุดปังค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
สนุกปะ
พิมพ์เข้าเลยนะคะ
ซื้อวันนี้ใช้บริการวันอื่นหรือจองเก็บไว้ได้ไหมครับ
สามารถจองเก็บไว้ใช้ได้นะคะ
ลูกค้าสะดวกเข้ามาวันไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ เก็บสิทธิ์ไว้ได้ตลอดค่ะ ไม่มีวันหมดอายุค่ะ
ใช่ค่ะ
วิตามินผิวรีนิวควรทำกี่ครั้งถึงจะเห็นผลคะ
ประมาณสามครั้งขึ้นไปค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเพื่อเอ่อรับเป็นการให้วิตามินต่อเนื่องนะคะ ได้เห็นผลได้เร็วขึ้นค่ะ
ใช่ ช่วงแรกๆแนะนำเลยนะคะว่าอ่าควรทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าผิวอ่าดูกระจ่างใสขึ้นแล้วอะค่ะ จะเว้นสักสองสัปดาห์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยเข้ามาทำค่ะ แต่ช่วงแรกๆอ่าการันตีเลยนะว่าต้องแบบเข้ามาทำต่อเนื่องเนาะค่ะ
ใช่ เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ แต่ว่าอยากให้ทำต่อเนื่องค่ะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะคะ มีเพื่อนๆพิมพ์มาไหมเอ่ย สุดปังไหมคะ
มองไม่เห็นเลย
มีโทรศัพท์ตัวเองไหม
อ๋อเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ก่อนนะคะอืมยังไม่ขึ้น พิมพ์เข้ามาเลยนะคะ เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะ
บอกกติกาอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
บอกเลย ขอทวนโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบนะคะ ดริปวิตามินผิวรีนิวหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจพิมพ์คำว่าสุดปังเข้ามาเลยค่ะ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ มาแล้ว มาแล้วหนึ่ง
โปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ หลังทำเห็นผลแน่นอนค่ะ กล้า confirm การันตีเลยค่ะ ของเราวิตามินได้มาตรฐานผ่านอย.นะคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้เพื่อนๆลองเข้ามาใช้บริการที่ kongju นะคะ เจ้าหน้าที่ของเราน่ารักมาก และคุณหมอมือเบามากๆค่ะ
นอกจากดริปวิตามินแล้วมีบริการไหนอีกไหมครับที่ kongju
ของเรามีบริการหลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมนะคะ หรือว่าเป็นศัลยกรรมจมูก มีหัตถการครบเลยค่ะ และมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ
มาครบสวยจบที่ kongju เลยค่ะ พิมพ์มาเลยนะคะเพื่อนๆ พิมพ์มาเลยค่ะ
มีคุณหมอท่านใดบ้างครับ
อ่าคุณหมอของเรานะคะ ก็จะเป็นคุณหมอนกค่ะ จะเข้าจันทร์พุธศุกร์เนาะ แล้วก็คุณหมอตั้มจะเข้าทุกวันอังคารนะคะเอ่อส่วนคุณหมอนัตตี้จะเข้าวันพฤหัสค่ะ ใช่ สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลย
ยังพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะ สุดปังนะคะ ใครอยากรับโปรเด็ดๆ โปรดีๆ แบบนี้พิมพ์กันเข้ามาเลยค่ะ ขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะ
อือฮึอือฮึ ที่ทำโปร
อืม
วันนั้นนี่โดนเขาเลย
ยังพิมพ์กันเข้ามาได้อยู่นะคะ พิมพ์กันเข้ามาเลยนะ สุดปังนะคะ รับโปรเลยนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เป็นการดริปวิตามินผิวรีนิวนะคะ ค่ะสำหรับข้อดีนะคะ อ่าของการดริปวิตามินผิวเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ อ่ากระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูเปล่งปลั่งร่างกายสดชื่น ลดการอ่อนเพลีย เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวนะคะ
ส่วนใครที่เหมาะกับการฉีดนะคะ ก็คือคนที่ต้องการคนที่มีผิวคล้ำเสียนะคะ แล้วก็คนที่ไม่อยากทาครีมอยากเห็นผลเร็ว ก็แนะนำเป็นการดริปวิตามินผิวนะคะ หรือคนที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองจริงๆนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการแบบฟื้นฟูร่างกาย ปรับสภาพผิวอย่างเร่งด่วนนะคะ ส่วนใครที่กำลังกังวลว่ามันจะอันตรายไหมเอ่อบอกได้เลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ ของเราได้มาตรฐานนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย
ยังพิมพ์โปรกันเข้ามาได้นะคะ สุดปังนะคะ พิมพ์กันเข้ามาได้เลยค่ะ
บอกโปร
ขอทวนโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดริปวิตามินผิวรีนิวหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ สุดปังค่ะ
มีโปรอย่างอื่นไหมคะ
โปรโมชั่นอย่างอื่นมีค่ะ ตอนนี้เราก็มีโปรโบท็อกนะคะ โบท็อกฟิลเลอร์ หรือว่าจะเป็นเอ่อ fat หรือการร้อยไหม Foxy Eye นะคะ ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
คุ้มมากๆเลยนะคะ
หรือว่าสนใจเป็นเลเซอร์ YAG ก็มีนะคะ กำจัดขนนะคะ ของเราทำได้ทั้งเอ่อทั้งทั้งร่างกายนะคะ ใช่เอ่อส่วนตอนนี้ก็จะมีบุฟเฟ่ขนรักแร้นะคะ สี่พันเก้าร้อย ค่ะ
ค่ะสำหรับโปรศัลยกรรมก็มีนะคะ โปรศัลยกรรมเนี่ยเสริมใหม่เสริมจมูกใหม่ในราคาเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยนะคะยังรับโปรได้อยู่นะ พิมพ์คำว่าสุดปังมาเลยค่ะ
อยากให้เพื่อนๆได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ เพราะว่ามันคุ้มมากจริงๆ ใช่ เพราะว่าเราช่วงนี้เราจัดโปรกระหน่ำเอ่อ ถูกๆกันไปเลยค่ะ
หากเพื่อนๆลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาหาแอดมินนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะคะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากสอบถามเรื่องอะไรสามารถถามได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ทุก หกโมงเย็นนะคะ บ๊ายบาย